เป็น map ที่เราจะเอาให้ไม่ดิเป็น map ที่จะให้เราเอาชีวิตรอด กลางทะเลทราย ใช่ ซึ่ง ก็สุ่มเซิร์ฟมาเจอเซิร์ฟนี้ หวังว่าเซิร์ฟนี้คงจะดีนะ เพราะว่าต้องเจอคนที่เล่นเป็นด้วย โอ้ยแหลกแหลกแหลก รถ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  โอ้โหทำไมยืดขนาดนี้วะ เอโยน้ำมันรถ ทำไมรถเป็นอย่างนั้นวะน่ะ อ๋อเนี่ยมี Objective ในวันนี้นะ Build the car สร้างรถ โอเคผมก็จะมาสร้างเครื่องยนต์มาก่อนเลยสำคัญเครื่องยนต์สำคัญ เครื่องยนต์สำคัญอยู่แล้ว เอาทำไมไม่หยิบมาวะ เนี่ย มันคงต้องนานมากแน่ๆเลย แมปนี้คงต้องมีหลาย EP นะเดี๋ยวถ้าอัดคลิปนี้ลงไปเสร็จสัก 2-3 วัน EP 2 น่าจะลง แล้วมันนี่ เราหิวจิกของกินมาคนเดียว ไม่แบ่งใคร เฮ้ย ไปอันนี้คือทริปแรกของช่อง มาดูซิว่าจะเป็นทริปแรกที่ดีหรือว่าทริปแรกที่แย่ <laughs> มีคนนึงอยู่ตรงหลังบ้านทิ้งไปเลย เพราะว่าเขาไม่มาช่วยอะไรทุกอย่างเลยเขาน่าจะเป็นตัวถ่วง ปล่อยตายไปเลยนะ ถือว่าประหยัดทรัพยากร เป็นการประหยัดทรัพยากรที่ ใจร้ายใจดำไม่มันไม่ได้ใจร้ายอะไรเว้ยแค่การปล่อยให้คนหนึ่งอดตายมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น เฮ้ยแล้วทำไมแหลกวะ โอ้แดงเถือกเลย เกิดอะไรขึ้นเหงื่อแตกเหรอ ผู้หญิง พ่อบ้าน คนบ้าคนบ้ามึงก็ยังร้อนเหมือนกันเลย ฉะนั้น เอาระเบิดไปเอาระเบิดไปแดกเพื่อนเอาระเบิดไปแดกระเบิดไปแจก โอ้ยโอ้โหระเบิดเต็มเต็มเลยแต่มันไม่เป็นไรเลย โอ้เชิด โอ้เชิด คุณผู้หญิงลงมาสิฟะ โอ้ไม่มีอะไร มีโอ้ย ชิบหาย ยืนเครื่องยนต์นี่ เฮ้ยมันตามไม่เลิกวิ่ง วิ่ง ผู้หญิงขึ้นมาผู้หญิง เร็ว เร็วเฮ้ยคุณผู้หญิง รู้และทริปแรกของเป็นทริปที่แย่มากเลยถอดล้อทำไมเนี่ย แล้วลืมปิดรถด้วยนะใครสตาร์ทรถวะ ไปที่อื่นไปที่อื่น ที่นี่ระเบิด fail อ่ะคุณผู้หญิง คุณนี่มันตัวถูกเอ้ยไม่ใช่เป็นเพื่อนร่วมทางแต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีหรือแย่ ค่อยไว้ไปคิด ค่อยเอาไปคิดทีหลังแล้วกันว่าจะฆ่าเขาดีไหม บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่แต่ของจะเยอะตามบ้านของจะเยอะเท่ากับบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่บ้านนี่หว่าอะไรก็ไม่รู้ เอาลุก อีตุ่มอีตุ่มไปไปไป โอ้สวัสดี mutant โอ้สวัสดี mutant เอ้ย What the fuck ไม่มีอะไรเลย จะตาย โอ้เอา เฮ้ยออกมาคุณผู้หญิงถ้าคุณขับไม่เป็นก็ไม่ต้อง เร็ว เร็ว คุณผู้หญิงโชเฟอร์ที่ดี ผมไม่ได้กดนั่งด้วยยืนบนรถเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมไม่ขับบนถนนวะ โอ้ โอ้ยอะไรกัน ทำไมต้องมาเจอคนอย่างนี้ สามัคคีหน่อยดิ ซิดเลย ไปละ เอ้ากะจะทิ้งคุณผู้หญิงให้อดตายอย่างน่าสมเพช น่าสมเพช เย่เป็นทริปที่น่าสมเพชมาก เป็นการท่องเที่ยวเป็นการเดินทางที่ไม่น่ารอดตั้งแต่เริ่ม ดีจริงๆใช่ไหมคุณผู้หญิง กูชิบหายแล้วอ่ะ โอ้ น้ำมันหมด อันนี้ เอ้ยอย่าพึ่งผู้หญิงเอ้ยอย่า Don't stop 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 no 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 มันเป็นการทำลายรถ no water water เอามาเติมทำไม นี่ตายเลย โดยเฉพาะชั้นบน เหงื่อแตกยับเลย ทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในเกม โอ้ย เฮ้ยอย่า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  เรายังไม่รู้เรายังไม่รู้เรายังไม่รู้ว่าเครื่องนี้ต้องการน้ำมันอะไร อย่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องถ้าคุณจะเปลี่ยน อย่าเพิ่งโอ้โหของปนเปื้อนสิ่งปนเปื้อนเต็มไปหมด Don't please เอโย ความเดิมจากตอนที่แล้ว ในตอนที่ผม ได้ ไฟดับหลังจากเจอคุณ นูไข่ และเฟล อย่างหนัก ตอนอยู่กับคุณผู้หญิง ช่างเป็น วันที่ดีซะจริงๆเลย ผมก็เลยมาอัดอีกรอบในวันถัดไป สั่งรถ แต่ดูเหมือนเราจะเจอคนเล่นเป็นเขาให้ละ ณตอนนี้ ก็สตาร์ทเครื่อง ไปทริปกัน ทริปนี้กับคุณฟลาย คุณฟลายคุณฟลายแล้วกัน จะเรียกเขาว่าคุณฟลาย ฟลายฟลายนั่นกันฟลาย คุณฟลายหรือคุณมังกรทอมังกรฟ้า เราจะทริปไปด้วยกัน เพราะว่าผมมั่นใจนะว่าเขาเป็นตัวเต็ง Dusty Trip เพราะว่าเขาประกอบทุกอย่างเป็น และน่าจะเล่นเป็นผู้เล่นท่านหนึ่งที่เซียน โอ้ไม่นะไม่ ไม่เอาแบบนี้ บ้านหลังนี้แล้วกัน อู้นี่ไม่เอาอย่างนี้พูดอย่างนี้ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ทิ้งรถไว้นี่แหละ หวังว่า โอ้ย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  แล้วน่าจะรถเข้ามานะ เฮ้ย โอ้โห เอาแล้วเขาไปไหน เรามาหลบในนี้ก่อนเถอะ ดีนะเจอที่หลบสายฟ้า อัศนี ไปแล้วไปแล้ว มารู้ อยู่ก็ อ๋อเขารอแล้วเหรอ Mystery Fresh Peace ไปกันต่อ กับระยะทางที่ 5,000 เพราะไม่รู้จะผ่านสะพานได้หรือเปล่า หรือว่าจะตายกันคาตรงนั้น <coughs> อะไรวะน่ะเหมือนตึกเลยอ๋อบ้านสองชั้น เลยหินนี่ไปเดี๋ยวพูดเลย เอ้ยชนโดนเต็มๆเลยไอ้ไม่ย้อย เราเจอบ้านสองชั้น เมื่อกี้ เตรียมกำลังจะพูดเพราะว่าเจออะไรแปลกๆนะก็คือบ้านนี่แหละมันไม่แปลกหรอกแค่มันเป็นสิ่งที่ เพื่อคอนเทนต์เป็นของจะเป็นเลยต่อคอนเทนต์ของด้านในก็จะเป็นต่อคอนเทนต์ สิ่งของด้านในก็จะเป็นต่อคอนเทนต์ซึ่งผมจะขึ้นมาโอ้หวัดดี ข้างบนชั้นบนมีของดีสวยมีมันมีออยเย้ <laughs> แค่เรามี oil กับ water กับแก๊ส เรา ก็จะไม่สามารถฆ่าพวกแม่งได้ มันมีโดนัท แดกแม่ง เราจะเอาระเบิดไปบึ้มพวกแม่งกัน ว่าแต่เราจะออกกันยังไงเฮ้ยขอโทษ เป็นไรหรือเปล่าคุณ คุณยังโอเคดีแมนบอ คุณจะปิดประตูทำไม อย่า ปิด อย่าปิดดิคุณ อย่าปิดดิ ไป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  เอ้ยโอ้ เช็ด โอ้โหหลุดหมดเลย เอา มันไม่ได้หลุดมันไม่ได้ใส่มาอยู่แล้วนะว่าแม่งโอ้ยมันยังไม่ตายเหรอ ทำไมมันยังไม่ตายคุณออกมาออกมาออกมาจากตรงนั้น เอ๊ยอย่างตึงอ่ะโอ้ย ไม่มีแก๊สโอ้ คุณทำอะไรรถผมเอ้ยไม่ดีรถเรา ไม่ใช่รถผม รถใครก็ไม่รู้ เติมออยไปเลย เอา เนี่ยนี่ หวัดดีคุณจะทำความสะอาดอะไรกันเนี่ย คุณจะซื้ออะไรแล้วคุณทำมาเพื่ออะไร อ่ะออกไป คุณอย่าเพิ่งขับรถหนี เจอ water เศษเสี้ยว 0.2 น้ำจุดศูนย์น้ำ คุณอยู่ไหน มาคือรถ ดูเหมือนทริปนี้เราจะสวายยาวๆหลอดไปนานๆเลย แล้วอย่าตายโง่ด้วย ตายโง่เหรอ ตายโง่มีอะไรบ้าง หิวตายมั้ง สวัสดี มีของกินไหม มีของหรือเปล่า จะมีของไหม water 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 เข้ามาแล้ว โอ้ย จะตาย จะตาย แก๊ส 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 เฮ้ย ให้กูเติมก่อน ไอ้สัตว์ อย่าไล่ โอ้ย มันไล่กู เออ ชิบหายแล้ว อ๋อ ลงจอดรถ พอดีเลย ปิดดับรถแล้วเบรกมือทันใด ต้องมีแหละของไม่ก็แก๊สน้ำมันบลาบลาบลา เยอะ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  เยอะเยอะอีโอ้โหเจ็ดเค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  เจ็ดเคล้อนี้ปะ ล้อนี้ปะ ล้อนี้แหละล้อหน้า ออกมา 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 เฮ้ย ออกมา เอฟเฟกแล้ว วู้ มีของเลยที่สามารถฆ่ามันได้ปะ มีออยได้ออยมา เอาออยมาเพื่อน ของสำคัญจะเป็นนี่ เนี่ย เพียบเลย อ๋อ อะไรสำคัญมาไว้บนรถนะ ดูดิ เรามาดี โอเค มีมาดีได้ผล มาดี มาตรีมาดรีมาดรี ของเต็มบนหลังคารถเลย เหลือแก๊สอะเหลือแค่แก๊สอะเพื่อน เพื่อนรู้ใจกูจริงๆ ของเพียบเลย ดีเซลอันนี้ oil ต้องการแก๊สอะตอนนี้เราไม่มีคนมีแก๊สมีแก๊สไหมเพื่อนโอ๊ะ ผิดอะไรเนี่ยโดนตลอดเลยกู oil ดีเซล โอ้ยชีวิต มีของกินทอฟฟี่ แล้วก็นี้ ไม่น่ามีเลย ไม่มีแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วอ่ะ เพื่อนเราจะตายเพราะน้ำมันหมดไม่ก็เดินไป ของเต็มหลังกระบะรถเลยอ่ะอันนี้เท่าไหร่ เอ้ยเอา9 ลิตรเอ้ยตึงแก๊ส 9.2 ลิตรเออ ขึ้นมาเพื่อน นี่ทริปนี้โอ้โหใครเพื่อนเอามาติดด้านหน้าทำไมเนี่ย มันมองยาก โอ้โห ไฮไลท์เลยคลิปนี้ ชิปแล้วเพื่อน มันพาเรากลับมาไกลเลย โอ้โหเอ้ย รถเรายังโอเคโอ้โหหลุดหมดเลย หลุดหมดเลย หลุดหมดเลยหลุดหมดเลย โอ้ พร้อมกันหรือยังสำหรับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ อู้ อู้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 เพื่อน ตาย เราจะไปกันให้ถึงสบาย พี่ถึงพี่ถึง เพื่อนอย่าเผลอไปกดกัมมันตภาพรังสีนะ ให้มันกลายเป็นสีดำแล้วเราก็จะอิ่ม มะเร็ง มะเร็งกินเราจนอิ่ม ใช่ ถ้าเพื่อนเราตายน่าจะหยิบ RPG มายิงใส่ตัวเองค่ะ เพื่อนหยิบของต้อง หยิบของที่อยากใช้เลยเพื่อน แต่ไม่แนะนำนะ RPG อย่ายิงใส่รถ เพื่อนเกือบโดนลูกหลง อ่ะ RPG ไม่ต้องเอาไว้ตอนที่ไม่มีอะไรกิน ค่อยกิน RPG โอเคไหม โอ้โห มีอาหาร เพื่อนมีอาหารด้วย น่าจะกินได้มั้งเพราะว่าพิซซ่าสองอันนั้นก็น่าจะเป็นของเขา ไม่มีอะไรเลยเพื่อน ไป มีแค่อันเนี้ย เราจะรวยเละกันเมื่อเราถูกหวย แต่เราจะซวยกันเพราะว่าเราไม่ถูกหวย มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อน เป็นทริปที่ดีซะจริงๆป่ะเพื่อน เดี๋ยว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  โอเคดีนะที่เป็นแก๊สถ้าเป็นอย่างอื่นเพื่อนไม่รอดแน่ อารมณ์ไม่ดีก็อีลีฟเมียลอนออเดอคอมิโซนะโซนาเอคเทมิโยนะ กินเลยเพื่อน ไม่ถือสาเลย โอ้โห เปลืองน้ำมันมาก เพื่อนไม่ได้ปิดเครื่องอ่ะ มันก็เปลืองน้ำมัน โอเค ไม่เป็นไร ให้อภัยได้ อันที่สองอ่ะ กองขยะ อย่าไปปีนเล่นบนรถเฮ้ยไอ้พวกบ้า เดี๋ยวรถโดนลูกหลงอีก RPG มีสองอันใช้แค่ AK เดี๋ยวพวกมันดีสุดแล้ว เอามันเลยเพื่อน เรียบร้อย ขอจิกพิซซ่ามาหนึ่งเนาะ อ๋อไม่นะ จะเจอสิ่งที่เกลียดที่สุด และจะเป็นตัวตัดสินว่าคลิปนี้จะได้ไปต่อหรือว่าจะจบ สะพาน น่ากลัว น่ากลัวไหมล่ะ บู <coughs> สะพาน 5,000 ถึงแหละ ชิบหาย ต้องรีบนะ โอ้ไม่ อันนี้แหละจะเป็นตัวตัดสินว่าคลิปนี้จะจบหรือไม่ ถ้าเราล่วงคลิปนี้ก็จบ ถ้าเราผ่านคลิปนี้ก็ไปต่อ และคงจะไม่มีอะไรมาขัดขวางนะ เนี่ยเซียนเซียนโอ้โหเซียนเซียนข้ามสะพานเพราะว่ามาบ่อยแล้วตายบ่อย อันนี้แหละจะเป็นตัวตัดสิน ว่าเรา สามารถ ผ่าน สะพานนี้ไปได้หรือไม่ เอ้ยผ่าน เยี่ยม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  เยี่ยม ดี ดี และ คลิปนี้ก็ยังไม่จบแหละเป็นตัวยืนยันว่าคลิปนี้จะยาวไปอีกนานเลย น่าจะเป็นชั่วโมงเลยมั้งคลิปเนี้ยถ้าไม่ตัดเป็นชั้นฉละ มีบ้านปะบ้าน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 การเทนออบามา มีดริฟ โอ้โหเพื่อน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไอ้บ้าเอ้ยไม่มีอะไรเลย มาทำไมเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ยโยฟักอยู่ เพื่อนอยู่ไหนอ๋อ แค่หันไปรอบๆเพื่อนก็มานั่งอยู่แล้ว เป้าหมายก็คือเราต้องไปที่ ต้องไปหาบ้านที่มีที่เติมน้ำมันอ่ะเพราะตอนนี้เราน่าจะจบกันที่ โอ้เขาแอดเพื่อนมาอยากจะแอดกลับไปแต่เพื่อนเต็มแล้ว ลาก่อนนะ เราคงไม่ได้เจอกันอีก คุณจะเป็น buddy ที่ดีไปตลอด คู่หู ไอ้คู่หูที่อยู่กันได้ไม่นานเพราะว่าเพื่อนเต็มละ200ไม่ได้ไป delete เพื่อนที่ไม่จำเป็นเลย โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อ โอ้บ้านโคตรใหญ่ บ้านใช่ไหมบ้าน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  บ้านบ้าน Garden of บ้านบ้าน เลยโอ้ย ตก เออ ไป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 ก่อนไปก่อน อ๋อเราคงต้องข้ามบ้านหลังนั้นไปอ่ะ เพราะว่าพายุมันตามตื้อไม่เลิก พายุ